วันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ วัดพระธรรมกายดีซีได้จัดกิจกรรมงานบุญ เหล่าสาธุชนก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิเจริญภาวนา กลั่นใจให้ใสนะคะ เพื่อรองรับบุญใหญ่ คือพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลค่ะ กัลยาณมิตรปณิตาประกอบกุล ได้เป็นผู้แทนสาธุชนนะคะ ทุกท่านนะคะ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในภาคบ่ายค่ะ พระอาจารย์พระประหลัดชาติชาย ชาคโร นำสาธุชนนั่งสมาธิเจริญภาวนา จากนั้นสาธุชนทุกท่านค่ะ ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัย ร่วมหล่อทองนะคะ หลวงปู่พระผู้ปราบมารกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ เป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติ เมื่อเสร็จพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ พระประหลัดชาติชายชาคโร ได้แสดงธรรมเรื่องข้อคิดจากการไปเยี่ยมสังเวชนียสถานทั้ง 4 แห่งในประเทศอินเดียและเนปาลค่ะ ทำให้สาธุชนทุกท่านนะคะ เกิดความซาบซึ้งในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอาจารย์ได้ชี้ให้เห็นถึงความโชคดี ที่เราได้เกิดอยู่ในยุคที่พระพุทธศาสนายังคงอยู่ โดยเฉพาะการมีครูบาอาจารย์ อันมีคุณอันไม่มีประมาณ อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำให้สาธุชนมีกำลังใจในการไปทำหน้าที่นะคะ แจ้งข่าวบุญนะคะ ให้แก่บุคคลรอบข้าง ไม่ให้พลาดบุญใหญ่ในการหล่อทองหลวงปู่ ในวันที่ 22 เมษายน วันคุ้มครองโลกในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้จัดงานบุญท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติอันงดงามในฤดูใบไม้ผลิที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่แข่งกันผลิดอกออกใบในรัฐเวอร์จิเนีย ทำให้สาธุชนยอดกัลยาณมิตรผู้นำบุญวัดพระธรรมกายดีซีเดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดกันอย่างสดใสเบิกบานและคึกคักเป็นพิเศษ ในเช้าวันอาทิตย์นี้สาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนา กลั่นใจให้ใสเพื่อรองรับบุญใหญ่คือพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคล กัลยาณมิตรอุไรวรรณสติงเฟลโล และกัลยาณมิตรดวงใจไกรฤกษ์เป็นผู้แทนนำสาธุชนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้ร่วมกันอธิษฐานจิตก่อนพิธีตักบาตร ในภาคบ่ายประธานสงฆ์นำสาธุชนนั่งสมาธิเจริญภาวนา จากนั้นเป็นพิธีถวายทองเพื่อหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยมีกัลยาณมิตรมนกนิษฐ์ขัตติยากรจรูนและกัลยาณมิตรหทัยชนกนาคสมบูรณ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายทอง จากนั้นจึงเป็นพิธีถวายคิลานะเภสัชกองทุนยารักษาโรค เมื่อเสร็จพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วพระมหาธรรมนูญธรรมปัตโตปริญญาธรรมประโยค 9และพระประหลัดชาติชายชาคโรได้แสดงธรรมเรื่องข้อคิดจากการได้ไปเยี่ยมเยือนสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งในประเทศอินเดียและเนปาล จากนั้นเป็นพิธีบูชาธรรมและกราบขอขมาต่อพระมหาธรรมนูญธรรมปัตโต ในโอกาสที่ท่านได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญเป็นประจำ ณ วัดพระธรรมกายดีซีกว่า 2 ปี ก่อนที่จะต้องเดินทางย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ประจำ ณ วัดพระธรรมกายมินเนโซตา ในวันพุธที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา